หลายคนได้ถามผมมาว่า ทำไมพระเจ้าจึงต้องการให้เราสรรเสริญหรือสักการะพระองค์ด้วย พระองค์โหยหาการสักการะอย่างนั้นหรือ ทำไมพระองค์จึงต้องการให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วย อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรนั้นทรงโหยหาการสรรเสริญอย่างนั้นหรือ อัลลอฮฺได้ตอบคำถามนี้เอาไว้ในกุรอานอันทรงเกียรติในสุเราะห์ฟาติรบทที่35องค์การที่15โอ้มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าเป็นผู้ขัดสนต้องการพึ่งอัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงมั่งมีอย่างล้นเหลือผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ กุรอานได้กล่าวไว้ในสุเราะห์ฟาติรบทที่35องค์การที่15โอ้มนุษย์เอ๋ยพวกเจ้าเป็นผู้ขัดสนต้องการพึ่งอัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงมั่งมีอย่างล้นเหลือผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ เหตุผลที่ทำไม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราสักการะพระองค์และสรรเสริญพระองค์มันไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์แก่พระองค์เองแต่เพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง เมื่อเรากล่าวว่าอัลลอฮุอักบัร มันไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่อย่างเป็นที่สุดอยู่โดยตลอดไม่ว่าคุณจะกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรหรือไม่ก็ตามกระนั้นก็ตามอัลลอฮ์ก็ทรงยิ่งใหญ่อย่างเป็นที่สุดอยู่เช่นนั้นมันจะไม่ทำให้เกิดความแตกต่างอะไรเลยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เหตุผลที่อัลลอฮ์ต้องการให้เราสรรเสริญพระองค์ก็เพราะว่า พระองค์นั้นทรงรู้ถึงจิตใจของมนุษย์ มนุษย์เรานั้น เมื่อเราได้สรรเสริญยกย่องใครก็ตามเมื่อเราได้รู้ว่ามีใครที่ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียง โดยธรรมชาติแล้วก็มีแนวโน้มที่เราจะปฏิบัติตามคำแนะนำของเขา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากแม่ของคุณเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แล้วคุณก็มีตัวเลือกมีคนธรรมดาชาวบ้านทั่วไปมาหาคุณแล้วมาให้คำแนะนำของคุณคุณจะปฏิบัติตามคำแนะนำของเขาหรือไม่ครับหรือบุคคลหนึ่งที่คุณได้รู้จักเขาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจที่ดีที่สุดในโลกนี้ แล้วเขาก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับคุณแบบฟรีๆคำแนะนำของใครที่คุณจะปฏิบัติตามคุณจะปฏิบัติตามคำแนะนำ ที่ให้กับแม่ของคุณจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจที่ดีที่สุดในโลกนี้หรือจากชาวบ้านธรรมดาทั่วไปซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วผู้คนรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังและผู้คนก็ยกย่องสรรเสริญเข้ามาโดยตลอดคุณก็มีแนวโน้มที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของเขาไปโดยปริยาย เช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราได้สรรเสริญพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ดีอย่างเป็นที่สุดอัลลอฮ์นั้นทรงชาญฉลาดอย่างเป็นที่สุดดังนั้นแล้วเมื่อเราได้กล่าวว่า พระองค์นั้นทรงชาญฉลาดอย่างเป็นที่สุด เช่นนั้นแล้วเมื่อพระองค์ได้ให้คำแนะนำกับเรา เราก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำนั้นไปโดยปริยายแต่ถ้าเราไม่ยอมรับว่าพระองค์นั้นทรงมีความชาญฉลาดอย่างเป็นที่สุดทรงมีความรอบรู้อย่างเป็นที่สุด เช่นนั้นแล้วความน่าจะเป็นที่เราจะปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์ก็มีน้อยลงมา ดังนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราเคารพสักการะพระองค์ และสรรเสริญพระองค์ ไม่ใช่เพื่อว่าพระองค์จะได้รับประโยชน์เองแต่เพื่อที่เราจะได้รับประโยชน์ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์ฟาติรบทที่35องค์การที่15โอ้มนุษย์เอ๋ยพวกเจ้าเป็นผู้ขัดสนต้องการพึ่งอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงมั่งมีอย่างล้นเหลือผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ ให้ผมได้ยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่ง สมมติว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ได้แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แล้วเขาทั้งสองก็ไม่มีบุตร ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คู่สามีภรรยาส่วนใหญ่ที่เป็นเช่นนี้จะรู้สึกเศร้า แล้วคุณก็มีคู่สามีภรรยาอีกคู่หนึ่ง ที่ได้แต่งงานกัน แล้วก็ได้มีบุตร แล้วเขาก็ได้เลี้ยงดูลูกด้วยความรักและความเมตตา หลังจากที่บุตรของเขามีอายุได้15หรือ16ปี บุตรเขาคนนี้ก็ได้ตายลง ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกเศร้า คู่สามีภรรยาคู่แรก คู่สามีภรรยาคู่แรกนั้นที่ไม่มีบุตรใดๆเขาก็รู้สึกเศร้าแต่ว่าคู่สามีภรรยาคู่ที่สองนั้นที่มีบุตรและภายหลังจากที่ได้เลี้ยงดูบุตรให้เติบโตขึ้นมา ได้ถึงวัยหนุ่มสาวเลี้ยงเมื่อบุตรได้เสียชีวิตลงสามีภรรยาคู่นี้ก็จะรู้สึกโศกเศร้ามากยิ่งกว่า ที่นี่คุณมี พ่อแม่คู่ที่สาม มีบุตร และเขาทั้งสองก็ได้เลี้ยงดูบุตรให้เติบโตขึ้นมาด้วยความรักและความเมตตา แต่ว่าเมื่อบุตรนั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ บุตรคนนี้กลับไม่ได้ สนใจพ่อแม่ของเขา เขาไม่ดูแลพ่อแม่ของเขา คุณจะเรียกบุตรประเภทนี้ว่าอย่างไร แน่นอนเลยว่าคุณจะเรียกเขาว่าไร้ความเป็นมนุษย์ ไร้ความยุติธรรมและไร้ความกตัญญูรู้คุณ พวกเราทั้งหมดก็เห็นด้วยว่า ถ้าพ่อแม่ของคุณ ที่ได้ดูแลเลี้ยงดูคุณมาด้วยกับความรักกับความเมตตาดูแลเอาใจใส่คุณให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆกับคุณและเมื่อคุณได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม้แต่พูดกับเขาคุณก็ไม่พูด คุณไม่เลี้ยวแลไม่สนใจเขา แม้แต่ไปเจอพวกเขาคุณก็ไม่ไป แน่นอนเลยว่าลูกประเภทนี้นั้นจะถูกเรียกว่าไม่มีความยุติธรรมไร้ความกตัญญูรู้คุณและไร้ความเป็นมนุษย์ ถ้าคุณเห็นด้วยกับที่ได้กล่าวไปนี้นั้นก็ลองคิดดูก็แล้วกัน คุณจะเรียกมนุษย์ประเภทดังต่อไปนี้ว่าอย่างไร ที่ไร้ความกตัญญูรู้คุณต่อผู้สร้างของเขา พระผู้สร้างเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรไม่เพียงแต่ได้สร้างคุณมาเพียงเท่านั้นแม้แต่พ่อแม่ของคุณพระองค์ก็สร้างมา เช่นนั้นแล้วคุณไม่คิดบ้างหรือครับว่า เราควรที่จะต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่สมควรอย่างนั้นหรือที่เราจะต้องเชื่อฟังพระองค์ พวกเรากี่คนกัน ที่ได้เคย ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับความโปรดปรานต่างๆสำหรับความเมตตาต่างๆ ที่พระองค์ได้ให้กับเราพวกเรากันสักกี่คน พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ให้ชีวิตแก่เรา พระองค์ได้ให้ความโปรดปรานต่างๆแก่เราในโลกนี้อาหารเครื่องนุ่งห่มที่พักพิงที่อยู่อาศัย คุณเคยคิดกันบ้างไหม ถ้าคุณไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลา 2-3 วัน โดยปกติแล้วคุณก็จะตาย พวกเรากันสักกี่คนที่ได้เคยขอบคุณผู้สร้างของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับน้ำที่พระองค์ได้ให้เรามา คุณเคยได้คิดกันบ้างไหมว่า อากาศที่เราได้ใช้หายใจ ถ้าเราไม่ได้อากาศหายใจเพียงไม่กี่นาที จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะตายพวกเรากันสักกี่คนที่ได้เคยขอบคุณผู้สร้างเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับอากาศที่พระองค์ได้ให้เรามา อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอาน ในซูเราะห์อิบราฮิม บทที่14องค์การที่34และหากพวกเจ้า จะนับความโปรดปรานของอัลลอฮ์แล้ว พวกเจ้าก็ไม่อาจจะคำนวณมันได้ แท้จริงมนุษย์นั้น อธรรมยิ่งเนรคุณยิ่ง อัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์อาดียัตบทที่100องค์การที่6
อินนัลอินซานะ ลิรับบิฮิละกนูด
แท้จริง มนุษย์ เป็นผู้เนรคุณต่อพระเจ้าของเขา อัลลอฮ์ได้กล่าวสิ่งดังกล่าวนี้เอาไว้หลายที่ด้วยกันว่าแท้จริงมนุษย์เป็นผู้เนรคุณต่อพระเจ้าของเขา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการให้เราเคารพสักการะพระองค์และสรรเสริญพระองค์ไม่ใช่เพราะว่ามันจะทำให้พระองค์ได้รับประโยชน์แต่เป็นเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราเองได้รับประโยชน์ทำให้มนุษย์ทั้งหลายได้รับประโยชน์ ลองคิดดูก็แล้วกัน เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงได้รับรู้ว่า เราได้ปฏิบัติตามคำชี้นำของพระองค์ซึ่งก็จะทำให้ตัวเราเองได้รับประโยชน์พระองค์ก็จะมีความพึงพอพระทัยยกตัวอย่างเช่น สมมติมีหมออยู่คนหนึ่ง ที่ให้การรักษาฟรีและให้คำแนะนำฟรีกับผู้ป่วยที่ยากจน ลองคิดดูก็แล้วกัน ถ้าหากว่าผู้ป่วยคนนั้น ไม่ฟังคำแนะนำของหมอ แล้วหมอจะรู้สึกอย่างไร และถ้าหากว่าคุณได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอมันก็จะไม่ทำให้หมอได้รับประโยชน์อะไรเพราะว่าเขาได้ให้คำแนะนำฟรีๆกับคุณแต่มันจะทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละที่ได้รับประโยชน์และทันทีที่คุณได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเขาหมอก็จะรู้สึกพึงพอใจว่าอย่างน้อยคนป่วยของผมก็มีสุขภาพที่ดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นทรงสูงส่งมากกว่าหมอทั้งหมดโลกนี้เป็นอย่างมาก ได้ถูกกล่าวไว้ว่าพระองค์นั้นคืออัชชาฟีพระผู้ทรงรักษา ดังนั้นแล้วเมื่อคุณได้เคารพสักการะพระองค์เมื่อคุณได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงพึงพอพระทัยเพราะว่าเมื่อคุณได้สรรเสริญพระองค์ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์มันก็จะทำให้สิ่งที่พระองค์สร้างมาได้รับประโยชน์ มันจะทำให้มนุษย์ได้รับประโยชน์และมันก็จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพึงพอพระทัยอัลลอฮฺนั้นไม่ได้ทรงพึงพอพระทัยเมื่อคุณได้เคารพสักการะและสรรเสริญพระองค์เพียงเพราะมันทำให้พระองค์ได้รับประโยชน์แต่พระองค์ทรงพึงพอพระทัยเพราะมันทำให้มนุษย์ทั้งหลายได้รับประโยชน์ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ได้สร้างมา